พวกเราพยายาม ลดละบาปอกุศลทั้งหลายสำรวจไป1 ปี ที่ผ่านมาเนี้ย บาปอกุศลอะไรยังไม่ได้ละ ก็ไปละเสีย สำรวจต่อไปนะกุศลอะไรที่ยังไม่เจริญก็เจริญเสีย ที่เจริญแล้วอันไหนมันยังไม่ถึงพร้อมก็พัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆอย่ายอมแพ้ การอ่อนแอยอมแพ้นะ มันทำให้เราไม่มีที่ยืนในสังสารวัฏหรอก ต้องเข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ มีที่ยืนอยู่ในสังสารวัฏนะ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ ถ้าเราท้อแท้อ่อนแอตามใจกิเลส ก็แพ้ไปเรื่อยๆล่ะ การสู้กิเลส แรกๆมันก็ลำบากมากนะ กิเลสมันมีกำลังแรง เราสะสมมันมานาน แต่พอเราภาวนาไปเรื่อยๆนะ จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น กิเลสมันก็ละเอียดไปด้วย มันคล้ายๆยิงจรวดไปนะ พลังงานแรกที่จะให้จรวดพ้นพื้นนะ ใช้พลังงานเยอะ พอมันขึ้นไปได้แล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงน้อยลง สุดท้ายไม่ต้องใช้อะไรมันก็วิ่งไปแล้ว การภาวนานี่ก็เหมือนกันนะการต่อสู้กิเลส แรกๆมันก็ยากลำบากแหละ มันลำบากทุกคนแหละนะไม่มีใครสบายหรอก อย่างเราเห็นครูบาอาจารย์นะท่านสบายท่านมีความสุขนะ ถ้าไปดูประวัติแต่ละองค์แต่ละองค์ลำบากมาแล้วทั้งนั้น ต่อสู้มาหนักหนาสาหัสนะ ที่ท่านพ้นทุกข์ไปได้นะ เพราะท่านทุกข์มาจนพอแล้ว
ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ ที่เปี่ยมล้นด้วยพลังที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอคงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลังผ่านไปเธอเข้าใจเธอเข้าใจ อย่าหยุดยั้งก้าวไปในสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ